สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้เนยกันค่ะ คุกกี้เนยสูตรนี้เรียกได้ว่าเป็นสูตรในตำนานเลยนะคะ สูตรของคุณตรีจากพันทิพย์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็นำสูตรกลับมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมได้ทำตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากสูตรนี้เนี่ยจดไว้นานมากๆแล้วนะคะ ก็มาลองทำกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้เราจะร่อนแป้งอเนกประสงค์นะคะ ผสมรวมกันกับของแห้งทั้งหมดเลย นั่นก็คือมี ผงฟูนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักส่วนผสมแป้งกันเอาไว้ก่อนค่ะ มาที่ส่วนผสมเนยนะคะ ตอนนี้เราเตรียมเนยนะคะ จะเห็นว่ามีเนยแล้วก็เนยขาวนะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้จนเนยเนี่ยนุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีความเย็นอยู่ เราจะตีผสม เนยกับเนยขาวนะคะ ให้เข้ากันเป็นเนื้อครีมค่ะ พอเนยเริ่มเป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลวันนี้เราจะใช้เป็น2แบบด้วยกันนะคะ จะมีน้ำตาลทรายป่นค่ะที่เห็นอยู่ในนี้นะคะ น้ำตาลทรายป่น ในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ เกล็ดเล็กๆหน่อย ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะตีผสมให้เข้ากันนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ขึ้นฟู ขึ้นมาแล้วนะคะ สีอ่อนลงแล้วนะคะคุณผู้ชม เรามาลองปาดอ่างกันสักนิดนึงดีกว่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่วานิลาลงไปค่ะ โอเค ปาดอ่างสักรอบนึงก่อนนะคะ โอเคค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะใส่ส่วนผสมแป้งลงไปนะคะ แบ่งลงไปผสมทีละครึ่งค่ะ ใช้พายยางผสมก็ได้นะคะ เพราะว่าในขั้นตอนการผสมแป้งเดี๋ยวจะฟุ้ง ผสมลงไปจนหมดเม็ดแป้งแล้วแบบนี้เราก็ใส่อีกส่วนหนึ่งลงไปค่ะ ดูได้ที่แล้วนะคะ สำหรับใครที่ ได้คุกกี้โดที่เหลวไปนะคะ ก็คือระหว่างตีเนี่ยเนยละลาย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหลวกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำโดคุกกี้ตรงนี้เนี่ย ไปแช่เย็นก่อนนะคะ สัก 30 นาทีนะคะ แล้วค่อยนำมาตักลงถาดอบค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาตักลงถาดอบกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำถาดอบมาเลยนะคะ ปูกระดาษรองอบให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ สำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ พยายามให้แต่ละลูกเนี่ยคุกกี้โดเนี่ยเท่าๆกันนะคะ เขาจะได้ใช้เวลาสุกพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมเว้นระยะห่างคุกกี้นะคะ เพราะว่าคุกกี้ชนิดนี้เนี่ยเขาจะขยายตัวอีกหน่อยนึงนะคะ จะเห็นได้ว่าในสูตรเนี่ยมีผงฟูด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้อง เว้นระยะห่างเขาด้วยนะคะ คุกกี้ครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะมากดคุกกี้นะคะ เราจะใช้นี่ค่ะอุปกรณ์ กดคุกกี้ของเรา เขาก็จะแบบกดแล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะคะ กดแล้วก็ลาก ขนาดเขาจะเท่าๆกันหมดเลย ถ้าเราใช้สกู๊ปไอศครีมตัก โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถนำเข้าอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องคุกกี้ของเราตอนนี้นะคะ พอเราเอาคุกกี้ออกจากเตาอบแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งแซะเขานะคะ ก็ปล่อยเขาพักทิ้งไว้ให้เย็นบนนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำออกจากถาดอบนะคะ มาวางบนตะแกรงค่ะอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าแซะเลยทันทีเนี่ยเขาก็อาจจะ แยกร่างได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือจะยังไม่รู้สึกกรอบสักเท่าไหร่นะคะ ต้องรอให้เขาเย็นสนิทก่อน เราจะเห็นได้เลยว่าคุกกี้ สูตรนี้เนี่ยกรอบมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ หลังจากที่เรา พัก cookie บนตะแกรงนะคะ ให้เย็นสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ กรอบเลยคุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียง นี่นะคะ เป็น cookie ที่ หอมเนยนะคะ แล้วก็กรอบมากๆด้วยนะคะทำไม่ยากเลยค่ะสูตรนี้ อบแป๊บเดียวด้วยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้ของขวัญของฝากนะคะ ของทานเล่นสำหรับเด็กๆปิดเทอมนี้นะคะได้เลย นี่ค่ะ คุกกี้เนย สูตรในตำนานจริงแท้แน่นอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปจาก AnnMade ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ